ก้าวเดินตามฝันเข้าในวงการโลกแห่งมายา มือถือไม้แสงไฟส่องหน้า หลายปีผ่านมาที่แฟนเชียร์ไว้ หนุ่มเมืองอำนาจ ชื่อนวลชัยวัฒน์ปลื้มใจ ศรัทธาแฟนเพลงไกลไกล ขอบคุณหลายๆ ในความเมตตา บนเส้นทางศิลป์โลดแล่นโบยบินหากินเผชิญ หนุ่มเมืองอำนาจเจริญ ก้าวเดินเสี่ยงโชคชะตา ปลายทางฝั่งฝัน ต้องมีสักวันหากสวรรค์เมตตา สุดแท้แต่บุญพลา สิช่วยนำพาไปฮอดจุดหมาย จากชานุมาน อำเภอถิ่นฐานบ้านอยู่ ก้มกราบอยากคุ้งซอยอยู่ให้ถึงเส้นชัย พระมงคลมิ่งเมือง ลือเรื่องผู้คนเลื่อมใส ขอบารมีพระใหญ่ ช่วยลูกให้สมปรารถนา นึกว่าเอ็นดู ลูต้นแน่เด้อครับแฟน เอฟ ซี ฮักแพงมันแก่น เชียร์ให้แน่นๆ เจ้าภาพศรัทธา ชัยวัฒน์เสียงสวรรค์ ศิษย์พ่อคมสัน อย่าทิ่มอย่าป่า หนุ่มอำนาจ ลูกสายผู้ลา สงสารเมตตา เชียร์ไว้อีกคน จากชานุมาน อำเภอถิ่นฐานบ้านอยู่ ก้มกราบอยากคุ้งซอยอยู่ให้ถึงเส้นชัย พระมงคลมิ่งเมือง ลือเรื่องผู้คนเลื่อมใส ขอบารมีพระใหญ่ ช่วยลูกให้สมปรารถนา นึกว่าเอ็นดู รู้ตนแน่เด้อครับแฟน เอฟ ซี ฮักแพงมันแก่น เชียร์ให้แน่นๆ เจ้าภาพศรัทธา ชัยวัฒน์เสียงสวรรค์ ศิษย์พ่อคมสัน อย่าทิ่มอย่าป่า หนุ่มอำนาจ ลูกสายผู้ลา สงสารเมตตา เชียร์ไว้ อีกคน